ข้าวใหม่เดินได้แล้วนะคะ
เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
ข้าวใหม่เดินได้แล้วนะคะ ข้าวใหม่เดินได้ดีมากๆเลย
ตอนแรกข้าวใหม่เนี่ยเดินจากตรงนี้เดินแบบยกก้าวขาอย่างดีเลยนะคะแม่เกียงวิ่งไปหยิบกล้องมาถ่ายไม่ทันเสียดายมากๆเลยพอมาถ่ายรอบนี้ข้าวใหม่ก็เดินยังไม่เท่ากับรอบที่แล้วนะคะแต่ก็เดินได้ดีมากๆเลยนะคะ
แม่อาบน้ำให้นะคะเพราะว่าเขาอื้อเลอะตัวเองนะคะ แห้งแล้วแหละแต่ยังไม่สนิทพอนะคะเขาก็อยากจะมาเดินก็เลยให้เขามาเดินนะคะ เดินได้เก่งมากเลยตอนนี้ อ่ะเดินให้ดูอีกครั้งลูกเดินให้ดูอีกครั้งเร็วๆเดินอีกเร็วๆเดิน เดินดีๆลูกเดินดีๆเดินโชว์อีกครั้งหนึ่ง เห็นแล้วโอ้โหแบบไม่น่าเชื่อเลยค่ะดูเขาเดินนะ เดินเก่งเลยเดินใหญ่เลยเดินเก่ง เดินใหญ่เลยเหรอลูก ไม่ โอ้ยวิเศษเดินได้อย่างนี้ก็ดีสิลูก เดินเยอะแล้วเหนื่อยแล้ว <laughs> แต่ก็ไม่ยอมหยุดนะคะเหนื่อยแล้ว โอ้ยเดินเขาเดินแบบ ตอนแรกๆพี่เคียงจับกล้องมาถ่ายไม่ทันน่ะเขาเดินแบบเดินดีมากเลยนะคะการทรงตัวการเดินดีมากๆเลยขาหลังแทบจะไม่ลากเลยนะคะเขาเดินแบบยกขายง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 ไปเลยนะคะ เก่งมากๆ โอ้ยมีความสุขกันจังเลย วิเศษอยู่ไหนวิเศษมาตากแดดก่อน เอาวิเศษมาตากแดดแล้ว <laughs> เช้านี้ตากแดด อย่าขู่น้องนะ อย่าขู่น้องนะ เมื่อคืนนี้ก็กัดแม่ วิเศษแม่อุ้มฉี่นะคะ อุ้มฉี่แล้วทีเนี้ย ถ้าอุ้มปากเขาน่ะโดนขาแม่พอดี คือเขางับงับงับเห็นไหมคะเขางับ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 แบบเนี้ย ปากเขาก็เลยงับโดนขาแม่แม่ต้องดึงฟันเขาออกจากขาแม่เลยนะคะ แม่เก่งให้ดู นี่ค่ะฝีมือของวิเศษเมื่อคืนนี้ <laughs> 2 รูเลยนะคะแม่เกียงต้องดึงฟันวิเศษออกเลยนะคะ ฟันจมเข้าไปเลยนะคะ เขาแบบอุ้มแล้วทีนี้ถ้าหัวเขาโดนขาแม่พอดีแล้วเขาก็งับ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 แล้วก็โดนแม่นะคะ เนี่ย <laughs> งับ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 อยู่ใกล้ๆน้องเนี่ย <laughs> เดี๋ยวโดนใครเคยโดนหางเคยโดนหางใบตองนะคะใบตองร้องกรี๊ดเลย ใบตองเอาหางไปใกล้เขา ข้าวใหม่เดินไปนู่นแล้ว เดินไปทั่วแล้วข้าวใหม่ วิเศษนี่เดินได้ยังข้าวใหม่นี่แม่เกียงก็ดีใจแล้วนะคะ อันดับแรกขอพลิกตัวได้ก่อน ขอให้พลิกตัวได้ก่อนเนาะ ส่วนหมาตัวเล็กเนี่ยน้องหมาตัวเล็กเนี่ยแม่เกียง ป้อนข้าวเขานะคะ ป้อนข้าวเขา เขา ร้องน้อยลงแล้วนะคะ เดี๋ยวดูวิธีของที่แม่แกงทำก่อนว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวว่าจะดีขึ้นไหมนะคะลองดูตอนนี้ก็รู้ว่าแต่ว่าน้องร้องน้อยลงแล้วนะคะ ก็เวลาป้อนข้าวเสร็จแล้วเขาก็จะไปอยู่แต่ในบ้านเขาในบ้านหมาของเขาอะ ตรงนั้นมันอุ่นดีนะคะ ก็เดี๋ยวแม่แกงลองวิธีของแม่แกงดูก่อนนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ สตอง
แก้มป่องเลย <laughs> นวดให้กันหน่อยจะได้เดินได้เหมือนข้าวใหม่นะข้าวใหม่เขาเดินได้แล้วนะลูกเขาเดินได้ดีเลยแหละ ดีมากๆเลยนะคะถือว่าดีมากๆเลยข้าวใหม่อ่ะ เดินแบบยกขาได้ดีจริงๆเลยนะคะเห็นแล้วแบบโอ้ดีใจมากๆเลยเห็นข้าวใหม่เดินนะคะ ก็ค่อยๆเป็นทีละ step step ทีละคนทีละคนเนาะ วิเศษก็เหลือขาหน้าเนี่ยค่ะขาหน้าเนี่ย เขายังแบออกไม่ได้นะคะยังแบออกไม่ได้แบบเหมือนเท้าหลังนะคะ เขายังถ้าจับอย่างเงี้ยแบได้ แต่ก่อนแรกๆอ่ะจับอย่างเงี้ยเขาจะออกไม่ได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้จับอย่างเงี้ยออกมาได้แต่ว่าเขายังล้างมือเราไว้อยู่เห็นไหมคะ เขายังล้างมือเราไว้อยู่ยังดึงมือเราไว้อยู่เห็นไหม เขายังงออยู่นะคะยิ่งเวลาแม่เกียงทำท่ายืนกับเขาอ่ะ เขายืนแล้วเขาก็มือหน้าเนี่ยเขาจะจิกไว้เลยนะคะ จิกงอลงแบบนี้ไว้เลยนะคะเนี่ยอย่างนี้เลยนะคะ วิเศษเนี่ย ทำกายภาพบำบัดเนี่ย ดีขึ้นเยอะเยอะเลยนะคะจนเจ้าของเดิม พ่อเขานะคะบอกว่า วิเศษดีขึ้นเยอะเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองดูนะคะว่า วิธีของแม่เกียงเนี่ยจะได้ผลสักแค่ไหนนะคะ ก็อย่างน้อยวิเศษก็นั่งตัวตรงได้แล้วโอ้ยนอมีมวยอยู่ข้างๆเนี่ยนั่งตัวตรงได้แล้วนะคะ แล้วเขาก็ทรงตัวทรงคอได้แล้วนะคะ นี่แค่ยังไม่ถึง2 เดือนนะยังทำได้ขนาดนี้นะคะ ถ้าทำนานกว่านี้วิเศษต้องเดินได้เหมือนข้าวใหม่แน่ๆเลยค่ะ ถึงจะไม่ได้ 100% แต่เดินล้มเดินล้มก็ยังดีนะคะ ก็ยังดีเนาะ มี FC บอกว่าให้แม่เกียงนวดให้วิเศษบ่อยๆแม่เกียงนวดบ่อยมากเลยนะคะ นวดบ่อยมากเลยนะคะจะไม่นวดเฉพาะเวลาที่เขาหลับนะคะ โอ้ยมีมวยอยู่ข้างๆ ชกกันทุกวันมวยคู่เนี้ย <laughs> ชกกันทุกวันดู ไม่มีใครกลัวใคร แม่ตั้งกล้องอัดคลิปก็ชนอยู่นั่นน่ะ เล่นกันไกลหน่อยก็ไม่ไปนะคะมาเล่นอยู่ใกล้แม่เนี่ย น่ะสตรองตัวใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่กว่าสแตมและสตาร์นะคะ พอแล้วแหละนะ มาถึงคุณชายวิเศษ <laughs> งำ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  ลมแรงมากๆเลย ลมแรงมากเลยนะคะวันนี้